เราจะเดินทางไปพระพุทธบาทภูควายเงินนะครับนี่
ตอนนี้เป็นทางเข้า
ตอนนี้นะครับกำลังถึงทางเข้า วัดพระพุทธบาทภูควายเงินนะครับ
พุทธบาท ควายเงิน
เห็นไหมหมอกเยอะมาก มองไม่เห็นภูเขาเลย เห็นแต่เราไม่เห็นเขาเลยครับเห็นไหม
อืม
อากาศดีครับ
อ๋อ
อากาศดีไม่ร้อน อากาศดี
อันนั้นเป็นภูเขาฝั่งลาว นู่นเนี่ย
ครับเป็นภูเขาฝั่งลาวนะครับ
ตกชุ่มฉ่ำตลอดเส้นทาง
ใช่ครับ อากาศดี
คือขับขึ้นเขา
ภูกระดึงนะครับโอนนะ
อันนี้ยังไม่เคย
ตอนนี้เรากำลังขึ้นภู
ความแรง
ขึ้น
อุ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ย ขึ้นจนจบแอล เธอต้องสลับอะไรไหมเวลาขึ้นภูเนี่ย
เขาเกียร์อะไรไหม ไม่ได้อยู่
มันไม่ต้องเลยใช่ไหมเฮดบิ
มันจะเป็น
ไหนบอกว่าอีกแค่
กิโลเดียวเนี่ยกิโลสุดท้าย ชันมาก
จะถอย
พุทธบาทภูควายเงินนี่มันชันนะครับ โอ้โห400 เมตร
อึ๊บอึ๊บ
ใครจะพามาวะ
เอา
ชันมาก
ไม่ที่แรกมีแผนมาไหมนี่
ไม่มีนะ
ไม่มี
อันนี้ไม่อยู่ในแผนนะเลย
ว่า
อ๋ออีเธอช่างมาตามสามล้อบอก
แล้วก็
เออ
เออ
รถมาสี่รอบแล้วก็ไม่เคยมาด้วย
นี่พระธาตุนี่ไง
จอดนี่ป่ะแล้วเดินไป
โอ้สวยอยู่ มาซ่อนอะไรตรงนี้
ซ่อนอยู่ข้างบนน่ะ
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับพระธาตุควยเงิน
<laughs> พูด โอเค พุทธบาทภูควายเงินนะครับที่นี่เอากำลังขึ้นไปไหว้กันนะครับ
ทางค่อนข้างชันมากนะครับ ใครขับรถควรระวังนิดนึงนะครับ เราเดินมาจุดดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้นะครับ เพื่อมาเอาไปไหว้พระพุทธบาทภูควายเงิน ด้านในนะครับ
จ้า
ครับ
ขอบคุณทุกคนจ้าสุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัยทุกคนจ้า
มีคนมาหลายไหมครับเนี่ย
ไป
โบจ้า
อย่าง มีแบงค์ไหม
ฝนมันตกน้ำหลายเนาะ
จ้า
แต่ว่าทางมันก็ชันชัน
จ้า
ชันมาก
ขอบคุณจ้ารองเท้าใส่เข้าไปได้เลยค่ะเสื้อค่ะ
ครับ เขาไม่จุดธูป
สบายพี่
เราไหว้พระพุทธบาทก่อนนะครับ อันนี้ด้านนอกครับพระพุทธบาทภูควายเงินนะครับ อันนี้คือรอยพระพุทธบาทนะครับ นี่คือลายประตูนะครับ
สาดไปข้างบน
ทางเข้าออกให้อาหาร
แล้วอะไรให้มัน
มันหมูป่าอยู่ไหน
เขาบอกว่าให้มองมันเหมือนก้อนหิน
เราขอจบคลิป พระพุทธบาทภูควายเงิน ตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ